นี่คือครั้งแรกที่เรากำลังจะไปดูหนังในโรง First Class ค่ะทุกคน
I've been thinking about the good times.
นี่คือครั้งแรกที่เรากำลังจะไปดูหนังในโรง First Class ค่ะทุกคนโทษนะอาจจะถ่ายได้ไม่ค่อยได้ชัดเพราะไอ้นี่มันขี้เขินค่ะทุกคน เจอกันที่โรงเอ้ยเจอกันที่เล้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปที่เล้าก่อน
แค่นี้ป่ะ
น่าจะใช่นะ โอเคค่ะ หน้าตาตั๋วเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนแล้ว โอเคค่ะทุกคนผิดผิดที่
ผิดที่
<laughs> เดี๋ยวต้องมันต้องขึ้นมาหนึ่งชั้นแล้ว แล้วมันก็ต้องขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะทุกคน ขออนุญาตถ่ายแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดหน้าคนอื่น <laughs> นี่นะ มันคือโรงนี้ค่ะทุกคน Master Class Cinema อันนี้
เดินเข้าไปไม่มีพนัก
โอเคนี่ค่ะเราไปเลาส์กัน
เดินตรงนี้ไม่มีพนักงานมาสักคนไม่เหมือนข้างล่างข้างล่างดูดีกว่าอีก
อันนี้คือโอ
เป็นคนละเล้ากันเลย
้ยหรูอยู่นะอันเนี้ย เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ อาหารมียังไงบ้างนี่ นี่นะทุกคนรายอาหาร บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเสิร์ฟน้ำอะไรไม่รู้ที่ไม่ใช่น้ำแดง แล้วก็ นี่เป็น
ไม่ใช่น้ำแดง
อืมอย่างเงี้ยทุกคน อร่อยไหมคะ
อืมอันนี้อร่อย
อันไหน อันนี้คืออะไรคะ อ่ะหมดแล้ว
ไม่หรอก
ทุกคนเราบอกน้ำไม่ถูกอะ น้ำมันเป็นแบบ ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ก็เยลลี่ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เอาล่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็เป็น มีทบอลมันบด เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้อร่อยเลยอ่ะ อันนี้อร่อยแต่ว่าเรารู้สึกว่าน้ำ น้ำเกรวี่มั้งเค็มไปหน่อย
สวยเนาะ
กล้องจับทุกอย่างไว้หมดแล้ว
อืมสวย สวยไหม
อันนี้ดูดีมากค่ะ ไส้กรอก อืมน้ำมีให้เลือกเยอะมากจ้า มีเหล้าด้วย มีขนม มีไวน์ มีนี้ มีนี้ เรามาดูนี้ดีกว่า มีอะไรกิน คุกกี้ ราดซอสอะไรไม่รู้ มันก็มีทัฟเฟิลนิดหน่อย
ดี
ดูนะคะทุกคน ไอคนมัน กินไส้กรอกคนเดียวไม่แบ่งเลย บอกขอชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้
ทุกคนครับมันบุฟเฟ่ต์
<laughs> ก็อิ่มมากนะคะทุกคน
I don't know when, I don't know how, but I know some.
เอาจริงป่ะทุกคนหรูมาก ไม่เคยนั่ง First Class
Never accept death
มีผ้าห่มให้ด้วยอ่ะ
when suffering is owed.
มองเห็นไหม มองเห็นไหมคะ
He's trying to tear us apart.
ตรงนี้มันก็ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นเตียงแล้วก็มีผ้าห่มให้ได้เลยแล้วก็
Winning used to be about winning.
จอก็พอดีมาก
We raced for respect.
ทุกคนดูหนังจบแล้วนะคะ ก็นั่งสบายอยู่นะ แบบเบาะแบบเนี้ย มองไม่เห็นหรอกค่ะ อุ้ย อืม โอเคเห็นแล้ว เป็นอย่างนี้แล้วก็มีปรับได้ เนาะ โอเค เป็นไงบ้างคะ Guardian of the Galaxy
แอร์ร้อน
เออว่ะ แอร์ร้อนจริงทุกคน
ถ้าแอร์เนี่ยเย็นๆจะดูลมดีกว่านี้นะอย่างนี้มันร้อนไปหน่อย
แอร์ร้อนแบบร้อนมากอะไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยก็ยังได้ เขามีผ้าห่มให้ด้วย
ติด
อันกี่โมงนะคะคุณแอม
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มสิบสองนาที
ปกติเรากลับสี่ทุ่มก็ยังติดอยู่นะ มาลองดูกันว่าวันนี้ห้าทุ่มกว่า
อืม ห้าทุ่มสิบสองนาทีนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ล้างๆหน่อย เอาล่ะ พาทุกคนมาดูห้างตอนที่มันปิดนะคะ ปิดแล้ว Central wOrld ปิดแล้วค่ะ
แค่แค่นี้ก่อน
ใครที่จะมาดูหนังรอบดึกนะคะ ศึกษาทางออกด้วยนะคะ
เออไม่ไม่ชอบดูไม่ชอบดูติดเกินบางห้างปิดตอนเนี้ยกลับไม่ได้
ออกไม่เป็น ออกไม่เป็นค่ะ มันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ก็คือออกลงจากโรงหนังมาเลี้ยวขวาเข้าซูเปอร์ แล้วก็ลงลิฟต์เลย
บีสองเลยเหรอ เราไม่ต้องลงไปชั้นกลางก่อนเหรอ แล้วค่อยไปตามหาทางลง
เราลงไป บีสอง เราลงไป บี สอง เลย เพราะว่ากาวไม่น่าจะเปิด
จะเจอรถเหรอจากตรงเนี้ย
I've been thinking about the good times.